สวัสดีครับกับ Mr. ZeKK นะครับวันนี้แล้วก็จะมารีวิวเซิร์ฟนี้ SG นะครับวิธีสมัครก็ง่ายมากครับทำตามนี้ register นะครับ
เฮีย ไปแล้วชีวิต ไม่เกี่ยว
ก็ใส่รหัสตามท่านนะครับเดี๋ยว นี่มันก็จะให้ นี่มันก็จะให้นี่ให้ยืนยันรหัสนะครับเราก็ใส่รหัสไป
เบอร์
นี่มันก็จะแบบได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน ใช่ไหม ช่างแม่งนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอ้ยอะไร เป็นอย่างนี้ เซิร์ฟ SG นะครับเซิร์ฟนี้โอ้โหดีมากเลย โอ้โหโอ้ยอะไรเนี่ย ถึงขนาดนี้
เว็บขอเล่นพี่เวฟเป็นคนบรรยาย
นี่ครับก็จะมีเซิร์ฟไฟเล่นโอ้โหนี่
น้องพี่เวฟขอเล่น พี่เวฟเป็นคนบรรยาย
เนี่ยมันก็จะไม่มันก็ให้มีเราเล่นน้ำนี่เซิร์ฟนี้เปิดอยู่ โอเคเยสเคเซิร์ฟนี้ด้วย
ทำอะไรมาก
ก็จะเป็นของดีๆน้องนะ
ต่อสู้เหรอมันก็ตี
ไม่ใช่มันก็จะให้เราทำอะไรวะละ รอเกมครับผมยังไม่เคยเล่น เพิ่งเล่นครั้งแรกนี่ก็น้องผมนะครับข้างๆผมนี่มันก็เป็น ธันวานะครับมันไม่ได้ทำ channel เชียอะไรเลยครับก็แค่มาหาของเฉย โอเคเราขุดของ เรามากัน เดี๋ยวเมื่อกี้ ไม่ใช่ หาก่อนโอเคไม่มี อีกหนึ่ง ไปครับเฮ้ย FC บอกว่าสวัสดีสวัสดี เซิร์ฟ FC สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีFC โอเคเจอแล้ว มีคนติดตามช่องกูด้วยวะ อ๋อรู้ละสกินกูโหด
ซุปเปอร์แมน
บอกกับคนกับกู อีก1 นาที 30คือ อีก1 นาที รอไม่ได้ วะรอไม่ได้แล้วอีก1 นาทีอะ คนจะเต็มมึงไง อีกกี่วิอีกกี่วิบอกว่าหน่อย แล้วนี่มันคืออะไรครับโอ้โห อ๋อมันคือ Exec ครับถ้าใครเป็น VIP บอกสามารถใช้ได้นะครับเฮ้ย เราเจออะไรแป๊บๆเอ๊ะไม่ใช่มั้ง คงจะไม่ใช่ของดีอีก30 วิ โอ้ชีวิตเอ้ยหวัดดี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 คนไทยอ่ะหวัดดีหวัดดี โอ้โห เอาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุณไม่ใช่มั้ง โอเคคนก็จะครบแล้วอีก3 2 1ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับบุกแล้วครับบุกแล้วครับ แล้วก็เอาของดีก่อนครับโอ้ชิงเลย บอกกันไปแค่นี้ครับไปเราชิงละ เราก็ชิงกันนะครับตรงนี้ก็ชิงเลย แล้วก็ใส่ของไปเลย โอ้เรียบร้อย เราก็แอบในนี้นะครับไม่ต้องไปไหนหรอกแอบในนี้ หาวุธไม่ได้ไม่ขนมปังอันเดียวโอ้ร้องไห้ มีของดีอยู่ ของดีประจำกายข้าคือนี่ อะไรวะ What the fuck โอเคมันตีกันนะครับมันตีกันอู้ อันนี้โหดมาก อันนี้มันโหดมาก โอ้นี่มันโหดมาก โอ้เจ๊โหดแล้ว จังหวะนี้ก็ชิ่งครับไปแล้ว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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคตอนนี้แล้วก็น่าจะหนีพ้นแล้วแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ มีของอะกลัวเถิด ไอสัตว์ขอของหน่อย โอเคคนเล่นก็โอ้เยอะ โอ้คนตายมันก็เยอะไป กรุณาตายตายตายให้จบจบจบ โอ้ เฮ้ยใครวะ อุ้ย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 อะไรเนี่ยอย่า อีก6 นาที กล้วย โอเคครับเซิร์ฟนี้มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ